หลวงตาจะ พูดธรรมะ ให้เป็นหลักใจนะ หลักใดก็สู้หลักใจไม่ได้ เสาหินฝังลงลึกขนาดไหน ก็สู้หลักใจฝังใจลงในความถูกต้องดีงามคือธรรมทั้งหลายไม่ได้ จำดีนะ เสาหินฝังลงลึกก็ยังสู้ใจที่ฝังลงในธรรมไม่ได้ ธรรมคือความถูกต้อง เอาความถูกต้องเป็นจิตเป็นใจ เป็น เส้นทางดำเนินชีวิต เอาความถูกต้องนั่นแหละ เป็นเส้นบรรทัดเดินตามนั้นหรือเขียนก็ให้เขียนตามเส้นบรรทัดนั้น แล้วมันก็ตรง พากันจำเอานะ ชีวิตจิตใจของเรานั่น มันเป็นพื้นฐานที่จะให้เราได้วิ่งเต้นขวนขวาย เพื่อชีวิตเพื่อความเป็นอยู่เพื่อความอยู่รอดของเรา เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้คิดจึง ไม่เพียงแต่เพื่อความอยู่รอดเท่านี้มันจึง อะไรเขาเรียก มันกลายเป็นล้นฝั่งไปได้ คือความประพฤติเสียหาย ถ้ามีเพียงปากท้องเรานี้ กับความประพฤติอันดีงามอยู่ในหลักธรรมก็ไม่เท่าไหร่นะ ไอ้สิ่งที่มันจะทำให้เสียนั่นน่ะมีมากต่อมาก มากยิ่งกว่าความจำเป็นของเรานี่ อันนั้นกลายเข้ามาเป็นความจำเป็นแทนนี่แหละคนที่ได้เสียคนไป เพราะไม่ได้สำเนียกศึกษา ในความถูกต้องดีงาม เห็นเขามีอะไรก็อยากมีเห็นเขาเป็นอะไรก็อยากเป็นเขามีอะไรก็แล้วแต่เถอะเราอยากจะมีหรือให้เก่งกว่าเขาอีก นั่นแหละที่นี่เวลามันเก่งมันเก่งไปในทางไม่ถูกเสีย นี่ให้ลูกหลานทั้งหลายจำเอาไว้นะ เวลานี้เรากำลังกำลังอยู่ในวัยเรียนนะ ให้ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเราเรียน อย่าทะเลถลาย ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเราเรียนจริงๆ การมาถึงบ้านก็ ช่วยงาน พ่อแม่ทางบ้าน ถึงบาละที่จะเล่นบ้างก็ให้มีฟังแต่บ้างนะไม่ได้มากมายอะไรนะ เพราะคำว่าเล่นนี่ไม่ใช่เป็นเนื้อเป็นหนังไม่ใช่เป็นของจริงฟังแต่ว่าเล่นเถอะ ของจริงที่มีคุณค่ามากยิ่งกว่าเล่นนี่มีมากซึ่งเราจะได้สนใจส่วนเหล่านั้นให้มากยิ่งกว่าความเล่น ให้ฝึกหัดนิสัยไว้ เรื่อง การ หน้าที่การงานอยู่ในบ้านก็ให้ช่วยพ่อช่วยแม่ไปโรงร่ำโรงเรียนก็ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเราเรียน อันนี้เป็นหลักใหญ่โครงการของเราเวลานี้กำลังอยู่ในเรียน อยู่ในการเรียน ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือ ใครเรียนดีความประพฤติดีย่อมมีความเด่น ใครเรียนดีแต่ความประพฤติไม่ดีก็ไม่เด่น ความประพฤติดีแต่เรียนไม่ดีก็ไม่เด่น ถ้าให้เรียนทั้งเรียนดีทั้งความประพฤติดีและเด่น เนี่ยถ้าเราอยากเด่นให้ลูกหลานทั้งหลายจำเอาไว้นะ พยายามเรียนถึงสมองมันจะไม่อำนวยทุกอย่าง ตามความต้องการก็ตามแต่ให้มุมานะ ตั้งหน้าศึกษาแล้วเรียนจริงๆด้วยความอุตสาห์พยายามด้วยความขยันหมั่นเพียร เรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็จำได้เองเมื่อความขยันหมั่นเพียร เป็นเครื่องหนุนอยู่แล้วถ้าความขี้กลาดขี้ขี้ความความขี้เกียจขี้คร้านเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะไป ตัดกำลัง มันจะไปกีดขวางทางเดินเพื่อความสำเร็จตามความมุ่งหมายในการเรียนนั้นให้ขาดสะบั้นไปได้ให้ระมัดระวังนะ แล้วการเล่นก็เหมือนกันวัยนี้เป็นวัยที่ศึกษาเราเรียนเล่นจะเล่นมากให้เล่นอยู่ในกฎในระเบียบที่ครูพา พาเป็นพาไปตามเวลาเวลานะอย่าเล่นให้เตลิดเปิดเปิงทะเลทลายเล่นไม่มีเวลาเวลานั่นนั่นทำให้เสียได้นะนั่นเล่นอย่างนั้นเวลาเสียมันเสียได้จริงๆไม่ใช่เสียแบบเล่นๆนะ เวลาเสียมันเสียเสียเป็นเสียจากผู้จากคนกลายเป็นคนเสียจริงๆนั่นไม่ดี พากันระมัดระวัง แล้วก็เวลา เรียนหนังสือ ก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาเรียนกลับมาบ้านจะท่องบนสังวทยายหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าวันไหนมีการบ้านการเรือนก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำ อย่าให้ตกให้ค้างส่วนมากการบ้านนั้นมันมักจะค้างนะเน่าเฟะอยู่ในเรือนนั่นแหละ เอาไปแล้วก็เป็นเน่าเฟะอยู่ที่โรงเรียนการบ้านไม่มี มี มีมีแต่คำสั่งคำคำเอาคำจริงไม่มีใช้ไม่ได้นะ พากันจำเอาไว้ แล้วก็สมัยนี้เด็กเสียได้ง่ายที่สุด ฟังให้ดีนะตรงนี้นะ ทำไมถึงเด็กสมัยนี้เด็กเสียได้ง่ายสุดเพราะสมัยนี้มันใกล้ฟืนใกล้ไฟ มันมาทุกด้านทุกทางนะ มาทางไหน อะไรก็เป็นการศึกษาทางนั้นทางตามองไปภาพนี้มันมีส่วนเสียตามเข้ามาแล้วเห็นอะไรเข้ามาเนี่ยความเห็นนี่เป็นความเห็นที่บริสุทธิ์จะทำให้เป็นสิริมงคลแก่สายตาหรือเอามาประกอบให้เป็นประโยชน์ในบ้านเรานี้จะได้ไหมส่วนมากมันไม่ได้มันมีแต่ส่วนเสียตามมาตามมาแล้วแซงหน้าไปได้ นี่แหละที่ว่าสมัยทุกวันนี้มันเสีย ทำสิ่งเสียหายมีมาก เช่นวิทยุฟังที่อยู่ไหนมีหมดเดี๋ยวนี้เออ แม้แต่อยู่ในส้วมมันยังมีก็เอาเข้าไปด้วยนี่ว่าไง นั่นไม่ให้เสียเวลาเวลาไปถ่ายส้วมก็ฟังอยู่นั่นแหละเคลิ้มอยู่ในห้องส้วมเลย นี่อ่ะมันเสียอยู่นี่ วิทยุและวิดีโอเป็นยังไง โทรทัศน์เทวทัศน์เป็นยังไงฟังสิ นี่พวกพาให้เราเสียเสียจริงๆนะ เสียจนติดงอมแงม มันไม่ได้เหมือนเฮโรอีนเฮโรอีนยังติดเป็นบางผู้บางคนไม่มากมายนะและตำหนิกันฮือฮือทั่วบ้านทั่วเมือง แต่สิ่งเหล่านี้ให้ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองทำความยิบหายแก่บ้านจนหาความ ผู้มีหาคนมีศีลธรรมมาได้เลอะเทอะไปหมดนี้ทำไมจึงไม่ได้ สนใจกัน นี่สิมันน่าคิดอยู่มาก สิ่งเหล่านี้พาให้เสียไหม ได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันเสียถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมควรนะหรือที่เราจะเสียสละ ตัวของเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อความดีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มค่ากันนะหรือนี่มันน่าจะคิดนะผู้ใหญ่ก็ดีแล้วก็มาทำให้เด็กเสียด้วยเพราะความคะนองของผู้ใหญ่นั่นแหละนะ เอามาเพื่อความคึกความคะนองสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงไม่ได้คำนึงถึงว่าเด็กกำลังศึกษาเหยียบรอยสวมรอยพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ผู้ใหญ่ไปอยู่ทุกฝีก้าวนั่นน่ะไม่ได้ดูว่างเลย มันก้าวสวมรอยกันไปนั่นน่ะผู้ใหญ่ทำไงเด็กมีหูมีตาทำไมเด็กจะไม่เห็นเด็กจะไม่ได้ยินแล้วเด็กก็มีหัวใจทำทำทำไม เด็กจะไม่อยากล่ะอยากเห็นอยากดูอยากได้ยินได้ฟังทุกอย่างมันก็อยากเหมือนกันนั่นแหละความอยากนี่แหละพาคนให้เสียได้เพราะความอยากนี้มักจะไม่ค่อยมีเหตุผล พอที่จะยับยั้งชั่งตัวได้ด้วยเหตุผลนั้นนั่นเลยนี่ให้พากันระมัดระวังนะลูกหลาน ทุกวันนี้มันเสียเสียมากนะคนเสียจริงๆเราอย่าว่าแต่ขั้น ชั้นชั้นแบบนี้เลยนู่นไปหาไปดูสิ นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยในกรุงเทพกี่มหาวิทยาลัยหลวงตาหลวงตาปาปานะ แต่มันก็อดรู้ไม่ได้นะ เออมันเป็นยังไงไม่รู้นะอยู่ป่าป่าเนี่ย แต่มันก็รู้จนได้ทำไมจะไม่รู้ได้ลูกศิษย์แต่ละคนละคนอยู่ในกระทรวงไหนๆบ้าง มีแต่ตัวใหญ่ๆเท่านั้นทำไมจะไม่รู้ ลูกศิษย์รู้อาจารย์ก็ต้องรู้เลยสิ ถ้าไม่อย่างนั้นก็เราก็ไปมาผ่านไปมาเรื่องราวแล้วมันประสานตา หูจมูกลิ้นกายใจตลอดเวลาเรื่องอะไรแต่อะไรมันอ่านดูก็รู้ แล้วนอกจากนั้นยังมีเรื่องอย่างนี้มา มีผู้มาเล่าให้ฟังเหตุการณ์ต่างๆแม้แต่ในโรงเรียน ยาเสพติดมันก็เข้าไปแทรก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 นี่ แล้วตสุดท้ายก็เลยเป็น เป็นสถานที่มั่วสุมไปเลยไม่ใช่เป็นสถานที่ พ่อปลูกความรู้วิชาหน้าที่การงานความประพฤติอะไรให้ดีงามเลย เลยเป็นความเสียหายเป็นต่างกันหมดนี่ให้ระวังนะลูกหลาน เรานะ่ะมีคุณค่ามากให้ระวังเองอย่าคอยให้แต่ผู้ใหญ่ระวังอันไหนไม่สมควรจะดูอย่าไปดูนะ ถ้าดูแล้วจะเสียอย่าไปดูให้มันเสียเราไม่เหมาะสมเลย นี่อันสำคัญมากเวลาที่ว่า อันตรายมันมารอบด้านนะ หัดไปจำมันนะเอาแค่นี้แหละจะเอามากเท่านั้นนะ เด็กจะจำมาได้หรือผู้ใหญ่หมดภูมิแล้วก็ไม่รู้นะเอาละพอลูกหลาน แล้วนะจำเอา สองวันนี้จะฟังอะไร โรงเรียนอุดรพิษเลยมา กี่วันลืมมาแล้ว เพราะมาเรื่อยๆรถบัสวันละสามคันสี่คันใหญ่ๆมาเรื่อยทั้งเทศสอนเด็กทั้งเทศสอนผู้ใหญ่ อาละท่านั้นนะทีนะ กำหมดแล้วนะ มีอะไรอีกล่ะ อืม เอานี้เทศเพียงย่อๆนี่ก่อนนะ เด็กก็คงจะจำได้นะ เพราะไม่เทศมากเทศเอาแต่ใจความสำคัญสำคัญสิ่งที่พาให้ให้เด็กเสียมีมากทุกวันนี้นี่ข้อหนึ่งสำคัญนะ พากันจำเอาตรงนี้สำคัญ เอาละอ่านไป มีแต่มอไหนถึงมอไหนล่ะนี่
มหนึ่งถึงมสาม
อ่า อ่า ลืมแล้วตามนักเรียนไปกินจะถามนักเรียนหรือเปล่าไม่จำนวนเท่าไหร่ไปกินนี่ไปถามเปล่า จำนวนนักเรียนทั้งหมดนี้มีเท่าไหร่ได้ถามเปล่าไปที่นี่
ยัง
ยังไม่ได้ถาม
ถ้าถ้ายังก็นี่
สามร้อยเจ็ดสิบหก
อ่าก็เป็นอันว่าถามแล้วให้ตอบเลย สามร้อยสามร้อยเจ็ด
สามร้อยเจ็ดสิบหกคนครับ
อ่าสามร้อยเจ็ด
ออกไปสองคนเมื่อเร็วๆนี้ไปตามอยู่บอกพ่อแม่ไม่ให้มาเรียน
ฮะ
เดินทางลำบากว่างั้น
ที่ไหนล่ะ
บ้าน โคกลาดอยู่บ้าน
โอ้โหโคราชไกลอยู่ถ้าว่าไม่ไม่มีรถมีลาก็ลำบากไง
ครับผู้หญิงด้วย
นั่นสิ โคราชไม่ใช่ใกล้นี่ เมื่อไม่นานมานี้เราก็ไปไปโคราช ไปดู นั่นก็ไปดูโรงพยาบาลนั่นแหละที่ไปถึงโคราชก็ดี
ถ้าฝนไม่ตกก็ออกมาง่ายถ้าฝนตกแล้วเด็กออกมาไม่ค่อยได้เลยหยุด
ใช่ใช่ลำบากจริงอ่ะเพราะทางยังไม่ดี อาลาที่พวกเราก็นั่นนะนะ พอสมควรนะเลิกกันเลยแล้วนะของเราพวกเราก็ดีนะ อาละเหนื่อยแล้ว หลวงพ่อก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ครับ
เนาะ
มีมีเรื่องหนึ่งครับคือทางโรงเรียนคิดว่าจะทำโครงการเปิดมปลายอยู่ครับ
เปิดอะไร
เปิดมปลาย
มาไป
มสี่มห้า
แล้วมีอะไรที่นี่ขัดข้องอะไร
มันติดขัดอยู่มันไม่เข้าเกณฑ์เขาครับเขาให้สิบสองห้องแต่มันมีสิบห้อง อาคารเราก็พร้อมแล้วทีนี้ที่สร้างใหม่
อาคารเราก็มีแล้วเหรือพร้อมแล้วเหรือ
ครับพร้อมหมดแล้วเครื่องไม้เครื่องมือก็ส่งมาหมดแล้ว
แล้วแล้วแล้วทีนี้มันขัดอะไรให้ที่นี่
มันไม่ตรงกับหลักเกณฑ์ที่เขาวางเอาไว้มันต้องมีสิบสองห้องมอต้นเขาจึงให้เปิดมอปลาย ทีนี้มันก็เลยมีสิบห้อง
ครูเราก็เหลือ
แล้วแล้วสองห้องที่ว่าตะกี้นี้ว่ามีอะไรส่วนว่าสมบูรณ์เลย
อ๋ออันนั้นเด็กครับเด็กเพิ่งออกไปสองคน
อ๋อ
กราบเรียนหลวงพ่อว่า
ว่าสองห้อง สองห้องที่ต่อกันไปงั้นเหรอหรือไง
ไม่ครับเมื่อกี้นี่ผมกราบเรียนว่าเด็กเมื่อก่อนสามร้อยเจ็ดสิบแปด เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามร้อยเจ็ดสิบหกเพิ่งออกไปสองคนที่บ้านโคกลาดกับสุขสมบูรณ์เพราะทางลำบาก แต่ทีนี้ก็พูดเรื่องใหม่เรื่องเปิดม.ปลาย
อืม
ว่าตามกฎนั้นของกรมเขาให้สิบสองห้องถึงเปิดได้ม.ต้นสิบสองห้องแล้วอนุญาตให้เปิดม.ปลายแต่ทีนี้มันก็มี
ม
ติดขัดอยู่ว่า
มต้นสิบสองห้อง
ครับ
ถ้าเปิดได้ถ้ามปลายเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้มันต้องมีม.ต้นถึงสิบสองห้องจึงจะอนุญาตให้เปิดม.ปลายได้ครับ
อ๋อมันต้องมีมต้นถึงสิบสองห้องก่อน
ครับ
ถึงจะเปิดมปลายได้
ครับ
ในเวลานี้มันมีอยู่สิบห้องแล้วงั้นเหรอ
สิบห้องครับ
แล้วทีนี้ยังอีกสองห้องนั่น จะจะต่อกันไปหรือว่าจะทำยังไง
มันติดขัดอยู่มันไม่เข้าเกณฑ์เขาครับ
เนี่ย มันยังไงกันนี่จะก็ถามเพื่อจะให้เข้าเกณฑ์นี่นะ ให้มันรู้เรื่องรู้ราวกัน
คือเด็กลดลงครับ
ฮะ
เด็กปีกายนี่ได้สี่ร้อยกว่าได้สิบสองห้อง แต่ปีนี้เด็กมาเรียนน้อยกว่าปีกายนี้สองห้องเรียน
อ่า อ่า
ก็เลยลดลงก็เลยไม่เข้าเกณฑ์ที่เปิดมปลาย
อ๋อถ้ามันยังไม่เข้ามันก็ต้องไม่เข้าซะก่อนนะถ้างั้นน่ะ จะให้ทำไง
แต่มีข้อแม้อยู่นะครับหลวงปู่
อืม
คือพวกเราบุคลากรก็พร้อมนะสถานที่ก็พร้อมถ้าเราเปิดมปลายขึ้นนี่ เด็กพวกเราก็จะได้เรียนอยู่ที่นี่เลย คือเราพร้อมทั้ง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 คนนะทั้งครูสอนก็พร้อม ทั้งอาคารก็พร้อม
แล้ว แล้วที่มันขาดแล้วมันขาดอะไรรวม
ขาดเฉพาะ ตัวที่ทั้งสิบสองห้องเท่านั้นเองเขาก็มีข้อยกเว้น
โอ้ยเราก็ยังไม่เข้าใจเลยนะพูดถึงที่นี้เลย ก็สิบสองห้องก็มีแล้วไม่ใช่หรือเดี๋ยวนี้
ไม่ครับ
สิบครับ
คือถ้าเราจะขอเปิดม.ปลายในทางกระทรวงเขาบอกว่าม.ต้นไม่ครบสิบสองห้องเปิดไม่ได้เพราะเงินบำรุงการศึกษามันจะไปอุดหนุนม.ปลายไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้ามีกรณีพิเศษถ้าจะขอ เปิดเขาก็มีเหตุผลหลายอย่างตามที่เขาเคยทำมา อาจจะความต้องการของชุมชนหรือที่อื่นอย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะขอความกรุณาจากหลวงปู่ให้ความเมตตาบ้าง
นี่ช่วยให้ติดต่อผู้ใหญ่ไปงั้นหรือยังไงเนี่ย
ครับเข้าใจถูกต้องแล้วครับ
ถ้าเขาเห็นถ้าถ้าเขาเห็นพิจารณาเห็น ทราบในข้อบกพร่องและความสมบูรณ์ ด้วยการด้วยเหตุผลของเขาแล้วก็ เราจะไปช่วยมันก็ช่วยเท่ากับไปช่วยตัดเหตุผลของเขาที่สมบูรณ์แล้วให้ลดลงนะพี่เราจึงไม่อยากช่วยมัน
ครับ
ถ้าเขาพิจารณาด้วยเหตุผลแล้วนะ
มีเหตุผลหนึ่งครับที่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 ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเปิดกันเพราะว่าครูไม่พร้อมครับ คือครูขาดนั่นเองแต่ของเรานี่ครูเกินนะครับ
หืม อืม
ของเรานี่ครูที่จะสอนเด็กนี่เกินสามสิบสาม อัตราอัตราแล้วตามอัตราแล้วครูเรานี่เกินอยู่เจ็ดแปดคน อันนี้แหละฮะสำคัญอยู่ที่ว่าครูเราเกิน สถานที่ก็มี อุปกรณ์เราพร้อม
อืม แล้วที่ข้อยุติไปยุติที่ตรงไหนล่ะเนี่ยไปพูดกันเดี๋ยวนี้นะ
อยากจะกราบเรียนให้หลวงตานี่แหละช่วยพูดให้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านได้พิจารณาเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าสถานที่บุคลากรเราพร้อมแต่เราไม่เข้าเกณฑ์หรือว่าเราไม่ครบสิบสองห้อง เพราะอุดรธานีเขาก็เปิดหนองแสงเขาก็เปิดเด็กเราก็เลยลดลง แต่ความต้องการที่จะเรียนม.ปลายในนี้ก็มีอยู่แต่มีไม่มากพอที่จะครบสิบสองห้องก็เลยอยากจะ
อืมเอาละเอาไว้ซะก่อนเถอะนะ
ครับ
ยุติไว้ซะก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะไม่ลุกจากศาลาละมันจะตายก่อนเนี่ย โทษโทษโทษเหนื่อยแล้ว
สหกรณ์จังหวัดที่นี่
เนี่ยเอาเอาละเอาอากาศซะที่นี่นะ
กราบลากันนะ กราบลา
อืม
นี่น้องชายผมมาจากกรุงเทพอยู่กรมสหกรณ์
เหลือ
น้องคนที่สาม
อืมเหลืออืม
เป็นไอ้ท่านอาจารย์สบายดี
เออสบายดีนั่งมากกำลังจะตายเดี๋ยวนี้
กราบลา
อาจารย์สบายดีเลยเออสบายดีนั่งมากกำลังจะตายเดี๋ยวนี้ เออตอบกันดีไว้นะ อะไร